ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด นะคะของการกักตัวนะคะ ก็ ก็ได้ทำการโพสต์ข้อมูลบางอย่างที่ที่ก็พอทราบในกระบวนการของประสบการณ์จริงที่ก็ได้เริ่มทำมานะคะ ในเริ่มการลงทะเบียนติดต่อหรืออะไรประมาณนั้น หลายๆท่านและเพื่อนหลายๆท่านก็คือติดต่อเข้ามานะคะ ได้คุยได้อะไรกัน ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามเริ่มติดตามใน YouTube เริ่มติดตามใน Facebook นะคะ ผู้ที่ชื่นชอบในวิดีโอนะคะ สิ่งใดที่ก็พูดไปอาจจะผิดพลาดบางประการนะคะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริง แล้วก็ทำคลิป ห้า นาที คือเป็นการพูดโดยที่ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรนะคะ ก็พูดด้วยในสิ่งที่ก็ทราบเท่านั้นนะคะนะไอ้บางสิ่งที่ก็ไม่ทราบจริงๆเนี่ยก็ต้องขอรบกวนเพื่อนๆพี่ๆในเพจนะคะ ช่วยกันเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าให้คำแนะนำนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ แนะนำเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยยินดีนะคะ รบกวนช่วยเข้ามาแนะนำนะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้หรือหรือจะอะไรสักอย่างที่เราติดต่อร่วมกันได้ สามารถทำร่วมกันได้นะคะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณแอดมินนะคะ กระทู้ของ เพื่อนผองออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนๆที่จะเป็น ผู้ที่จะเดินทางมาอยู่ออสเตรเลีย ผู้ที่จะมาเป็นครอบครัวในออสเตรเลีย คุณช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพจนี้ช่วยได้เยอะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำเพจดีๆมาให้กับพวกเรานะคะ เมื่อในช่วงที่ก็โพสต์ไปเนี่ยก็จะมีหลายๆท่านสอบถามมาว่า หนูเนี่ยต้องขอ exemption ก่อนไหม หนูวีซ่าท่องเที่ยวหนูไปได้ไหมพี่หนูต้องทำยังไง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ก็ไม่สามารถที่จะลงลิงก์ของ exemption ให้ได้เลย เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก็ทำเนี่ยมันก็มีเหตุมีผลนะคะ การที่ก็จะให้ลิงก์ exemption ไปเนี่ยคือก็ขอนิดนึงว่าขอให้ก็ว่าทราบด้วยด้วยข้อมูลส่วนตัวของของคุณสักนิดนึงเกี่ยวกับว่าคุณสือถืออะไรอยู่แล้วได้การทำสปอนเซอร์หรือยังมีมีการติดต่อเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวในระดับไหน หรือว่าเป็นวีซ่าที่แบบว่ายื่น พี อาร์ ไปแล้ว หรือคุณเป็น Bridging B Bridging A อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้มีไม่ได้ถืออะไรเลยนะ แล้วแค่มีแผนว่าหนูอยากจะมาทำงาน หนูอยากจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว ตรงนั้นคุณยังไม่ได้เข้าเกณฑ์นะคะ กรุณาเลยตรงนั้นนะคะ คุณจะต้องใช้เวลาในการไปทำเรื่องวีซ่าของคุณก่อนนะคะ แล้วถึงจะ มีสิทธิ์การเข้าเกณฑ์เพื่อที่จะเข้าประเทศนะคะ ยังไงคือทำไมนี่คือเหตุผลนะคะที่ก็ไม่ได้เอา extension show ลงไปนะคะ เพราะว่า link extension เนี่ยคือสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Family และพลเมืองของออสเตรเลียนะคะ ก็คือในกรณีที่คุณอาจจะถือแค่วีซ่าท่องเที่ยวแต่คุณจดทะเบียนแล้วอ่ะหรือกรณีที่คุณกลับบ้านไปเมืองไทย แต่คุณไปด้วย Bridging B แต่เป็นพลเมืองของอ่าเป็นเป็นครอบครัวพลเมืองของออสเตรเลีย อันอย่างเงี้ยนะคะคือต้องขอ extension อันนี้คือคุณมีสิทธิ์คือมีเกณฑ์ที่จะเข้าประเทศ แล้วคุณก็ต้องทำการขอก่อนที่จะไปซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางนะคะทำตามขั้นตอนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้ทุกคนพลาดในการเดินทางแล้วเดี๋ยวมีปัญหาแล้วคุณก็จะเสียตั๋วเสียเงินตรงนั้นไปเปล่าๆนะคะ แต่ในส่วนท่านที่ยังไม่เข้าเกณฑ์นะคะ ช่วงนี้ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ อย่าลงลิงก์ไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณลงรายละเอียดลงลิงก์ไปเนี่ย มันก็จะไปเพิ่มการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ ซึ่งเขาก็เหนื่อยในเรื่องของคัดกรองประชากรที่เป็นครอบครัวของออสเตรเลียเพื่อที่จะเอากลับบ้าน อันนั้นเขาก็เยอะมากพอแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่แนะนำกันได้เนาะที่พอฟังก็แล้วเข้าใจฝากแนะนำต่อด้วยนะคะผู้ที่ถือ สามศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง แปดสองศูนย์ และพลเมืองนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนกลับได้เลย หรือสามารถที่จะไปซื้อตั๋วที่สายการบินพาณิชย์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่ถือแค่วีซ่าท่องเที่ยว หรือกำลังจะขอวีซ่าท่องเที่ยว หรือมีแค่วีซ่าท่องเที่ยวอย่างเดียว ท่านยังไม่ได้เข้าเกณฑ์นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือว่าอะไรที่ว่าแบบเกี่ยวข้องกับครอบครัวของออสเตรเลียนะคะ กรุณารอนะจะว่าไม่นานนะคะ ถ้าหากว่าทุกสิ่งอย่างมันดีขึ้น ระบบการป้องกันเขาดีขึ้นนะคะ เขาต้องการที่จะเปิด border เร็วๆนี้นะคะ ซึ่งเท่าที่ฟังข่าวดูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ